ถัดมาคือดงบุริ หากคุณหิวจริงๆ และซูชิ 2-3 จานก็ยังไม่พอ คุณอาจจะต้องลองข้าวหน้าดงบุริหรือข้าวญี่ปุ่น เป็นเพียงแค่ข้าวราดหน้าประเภทต่างๆ ส่วนใหญ่เป็นปลา ปลาแซลมอน ปลาทูน่า เนื้อสัตว์ เช่น กิวด้ง กิวก็คือเนื้อ ด้งก็คือชาม ฉะนั้นกิวด้งหมายถึงชามเนื้อ คุณคงรู้จักร้านอาหารญี่ปุ่นบางร้านเช่น ซูกิยะ และโยชิโนยะ คุณเรียกร้านอาหารในภาษาญี่ปุ่นว่ากิวด้งยะ ก็คือร้านอาหารกิวด้งนั่นเอง ตอนนี้คุณรู้วิธีเรียกร้านอาหารที่เชี่ยวชาญแล้ว แต่คุณรู้หรือไม่ว่าจะเรียกร้านอาหารที่เชี่ยวชาญด้านเทมปุระว่าอะไรดี ติ๊กตอก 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 แน่นอนเรียกว่าเทมปุระยะ เทมปุระเป็นอาหารญี่ปุ่นที่ได้รับแรงบันดาลใจจากโปรตุเกส เนื่องจากชาวโปรตุเกสเป็นผู้แนะนำเทคนิคการทอดในอาหารญี่ปุ่น เทมปุระสามารถทำจากผัก อาหารทะเล หรือเนื้อสัตว์ เมื่อคุณมีเทมปุระแล้ว คุณสามารถจุ่มเทมปุระในซอสพิเศษที่เข้ากับอาหารจานนี้ ที่เรียกว่าซอสเทนซุยุ ก่อนที่คุณจะเริ่มกิน อย่าลืมพูดว่า อิทาดาคิมัส หมายความว่าฉันขอบคุณพระเจ้าและขอบคุณสำหรับอาหาร แต่ถ้าบางคนไม่ชอบข้าวชอบกินบะหมี่ใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นเรามาต่อกันด้วยราเมงกันเลย 3 สิ่งที่ควรทราบเมื่อรับประทานราเมง ประเภทของก๋วยเตี๋ยว ประเภทของน้ำซุป ท็อปปิ้ง ถ้าให้อธิบายทุกอย่างเกี่ยวกับราเมงก็คงใช้เวลาเยอะมากแน่ เพราะฉะนั้นเรามาเรียนรู้แบบคร่าวๆกันดีกว่า ชิโซะราเมง ชิโซะในภาษาญี่ปุ่นหมายถึงเกลือ ดังนั้นคุณสามารถเดาได้ว่ารสชาติของชิโซะราเมงจะมีรสชาติเค็มหน่อยๆ โชยุราเมง โชยุหมายถึงซีอิ๊วในภาษาญี่ปุ่น ดังนั้นคุณไม่จำเป็นต้องเพิ่มซอสใดๆ เพราะมันอยู่ในนั้นอยู่แล้ว มิโซะราเมง มิโซะทำกับเต้าเจี้ยวคล้ายกับซุปมิโซะ และสุดท้ายเรียกว่าทงคัตสึราเมง ราเมงประเภทนี้มีน้ำซุปที่ทำจากกระดูกหมู และเมื่อคุณมีราเมงแล้ว อย่าลืมกินนารุโตะอุซึมากิ เส้น อย่างที่คุณทราบว่าราเมงก็คือบะหมี่ ซึ่งทำจากข้าวสาลี เส้นบาง มีสีเหลืองอ่อน มีความหนาและความสุกต่างกัน ขึ้นอยู่กับภูมิภาค ถ้าคุณชอบไปร้านอาหารญี่ปุ่น คุณอาจจะเจออุด้งญี่ปุ่น มีลักษณะเส้นใหญ่และหนา บะหมี่อีกประเภทหนึ่งเรียกว่าโซบะ เส้นเล็กบาง สีน้ำตาลอ่อน ทำจากบัควีต คุณยังมีบะหมี่ที่บางที่สุด เรียกว่าโซเมง และถ้าคุณต้องการบะหมี่เย็น อย่าลืมบอกกับพนักงานเสิร์ฟว่า สึเคเมนโอนิไงชิมัส สึเคเมนหมายถึงบะหมี่เย็นจุ่มซอส โอนิไงชิมัสหมายถึงได้โปรดเป็นการขอแบบสุภาพนั่นเอง โมจิ โอ้โห คุณยังอยู่ที่นี่เหรอ ยังไม่อิ่มกันใช่ไหม คุณต้องการอะไรหวานๆไหม ขอแนะนำให้รู้จักขนมประจำชาติของญี่ปุ่น โมจิ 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 ไม่ใช่โมชิโมชิ ที่ใช้ตอนรับโทรศัพท์นะครับ โมจิทำจากข้าวเหนียวบดให้กลายเป็นแป้งเหนียวนุ่ม คือข้าวถูกโขลกแล้วเปลี่ยนเป็นแป้ง ปรุงรสไส้ แล้วก็ใส่ไส้เพิ่ม โมจิสามารถยัดไส้ด้วยถั่วแดงบดที่เรียกว่าอาซุกิ แล้วก็มัทฉะ หรือชาเขียวญี่ปุ่น หรือแม้แต่ผลไม้แห้ง นุ่มมาก อร่อยมาก แต่ให้พลังงานเยอะเช่นกัน ระวังน้ำหนักขึ้นเพราะโมจิล่ะ แต่ถ้าไม่อยากอ้วน ก็มีผลไม้ที่คนญี่ปุ่นชอบมากๆ คือสตรอเบอรี่ และคุณก็ได้ทราบอาหารญี่ปุ่นเมนูเด็ดๆกันไปแล้ว อย่าลืมพูดว่า โกชิโซซามาเดชิตะ หมายความว่าคุณกำลังขอบคุณพระเจ้า และคนที่เตรียมอาหารให้คุณว่าคุณอิ่มและก็มีความสุข สิ่งที่พูดก่อนรับประทานอาหารคืออะไรนะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก มันคือ อิทาดาคิมัส และหลังจากทานเสร็จ โกชิโซซามาเดชิตะนั่นเองครับ ในครั้งต่อไปที่คุณไปร้านอาหารญี่ปุ่น คุณจะดูเท่มากๆเลย ถ้าหากนำความรู้เหล่านี้ไปใช้ได้